และตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะลงมือทำแล้วค่ะ เราจะมาจัดดอกไม้กันใช่ไหมคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนลิซ่าทำอะไรบ้างคะ
จัดดอกไม้แบบเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ทุกสรรพสิ่งครับผม
ค่ะ ซึ่งในการจัดดอกไม้แบบนี้เราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
จะเน้น อุปกรณ์กึ่งธรรมชาติมากกว่าแล้วก็ใช้
ค่ะ
วัตถุดิบที่มันเป็นพวกประดิษฐ์
ค่ะ
สิ่งประดิษฐ์นะครับ
ค่ะ อันดับแรกต้องทำยังไงก่อนคะ
อันดับแรกเลยก็เราก็ต้องเลือก ตอไม้หรือกิ่งไม้ให้มันเข้ากับถาดของเราแล้วก็ภาชนะของเรานะครับเมื่อเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มต้นฐานตั้งฐานตั้งก็คือเราจะตัดที่โฟมแล้วก็ติดไปที่ถาดก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่ตัดโฟมให้เราเล็งไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็คือลบเหลี่ยมเพื่อให้โฟมเนี่ยลงแนบกับพื้นนะครับ
อืม ค่ะ
ตัดนะครับ แล้วเราก็ติดกาวร้อนนะครับคือปืนกาว ยิงปืนกาวลงไปเลยนะครับ เมื่อยิงปืนกาวลงไปแล้วกดให้แน่นให้
ค่ะ
โฟมเนี่ยไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับแล้วเราก็มาเล็งดูว่าตอไม้เนี่ยเราจะติดลักษณะไหนนะครับถ้าเราคิดติดลักษณะตั้ง
ค่ะ
เราให้ยึด ยึดลงไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะยึดอย่างนี้ให้เรามองรูปทรงว่าเราจะให้ งานของเราเนี่ย slope ไปทางด้านไหน
ค่ะ
เราก็มาแต่งโฟมอีกทีหนึ่งว่าเรา
แต่งโฟมค่ะ
กะว่าเราจะเอามุมนี้เราก็มาแต่ง แต่งโฟม ติดลงไปนะครับ แปะลงไปนะครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่ากาวตัวนี้มันจะแห้งค่ะเซ็ตตัว
กาวตัวนี้จะใช้ในการเซตตัวประมาณนาทีหนึ่ง
นาทีหนึ่งก็แป๊บเดียวค่ะ
นาทีหนึ่งแป๊บเดียวนะครับแล้วก็
อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของเราว่าเราจะให้มันออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนใช่ไหมคะ
อ่าอยู่ที่ว่าตัวนี้เวลาเราตั้งขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เราตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราตั้งรูปทรงแบบนี้แล้วเราก็อัดปืนกาวลงไปเมื่ออัดปืนกาวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้มอสคลุม
อ่ะโอเค หลังจากที่เราได้โฟมของเราเสร็จแล้วเราก็นำมอสมา
อ่า มามาติด
มาติดใช่ไหมคะ
ติดลงไปคลุมให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือใช้กาวแล้วก็ติดไป
ใช้กาวติดลงไปนะครับ ติดลงไปก่อนที่จะติดเนี่ยผมลืมไปว่าจะต้องยิงตัวนี้ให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 ้ติดตัวนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับ เชื่อม กดลงไปนะครับ แล้วก็ยิงตัวนี้ขั้นตอนตรงนี้จะต้องให้แน่นแล้วก็อยู่เลยแล้วค่อยเอามอสคลุมลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ตัวนี้อัดลงไปให้แน่นเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้ใช้ประมาณ นาทีหนึ่งแต่ถ้าหากว่ากาวเยอะก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้เขาเซตตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ให้เขาเซตตัว
ระหว่างนั้นเราก็สามารถที่จะเอากาวมาทาตรงนี้ได้เพื่อติดมอส
ใช่ครับทาทาได้เลยครับ
กาวตัวนี้ใช้เวลานานไหมคะในการเซ็ตตัว
อ่ากาวตัวนี้ใช้เวลาเซตตัวประมาณสองชั่วโมง
อันนี้ สองชั่วโมง อ๋อ เพราะฉะนั้นเราทาได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสองชั่วโมง
ก็คือทาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลย ชิ้นงานหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสองวัน
สองวันในการเซ็ตตัว
ใช่ครับ
ต้องใช้กาวเยอะไหมคะ
เยอะเลยครับทาลงไปเยอะๆเลยแล้วเราก็ใช้มอสตัวนี้แปะลงไป
อันนี้ถือว่าโอเคไหมคะ
อ่าได้แล้วครับ อ่ะก็ลองเอาเอามอสเอาตัวนี้แปะลงไปวิธีการแปะแปะลงไปก็ให้ชิดก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ ให้ชิดตัวก้อนเอไม้ก่อนใช่ไหมคะ
เรียง ก้อนไม้ครับแล้วก็อัดลงไปเรื่อยๆยัดเข้าไปแต่ก่อนที่จะ อัดลงไปหรือปูลงไปเนี่ย
ค่ะ
ให้เราพรมน้ำก่อนอันนี้เราจะพรมืน้ำก่อนกันฟุ้งกระจายหรือเป็นฝุ่นนะครับ
อ ม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อัดเข้าไปติดติดกันชิดกันไปเรื่อยๆอัดเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็กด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  นะครับลักษณะอย่างนี้
นาริซ่าลองดูนะคะ
ค่ะ อะไรครับ
เอาให้แบบไม่เห็นไม่มีรูเลยใช่ไหมคะ ชิด
ใช่ครับให้ชิดไม่มีร่องเลย
ไม่มีร่องเลย
แต่ถ้าเขาแห้งแล้วเนี่ยมันจะดึงออกไปแล้วมันจะเห็นเนื้อโฟมอะครับ
อืม แล้วถ้ามันเยอะไปเราสามารถดึงมันออกได้ไหมคะ
ดึงออกได้ครับอัดเข้าไป
อุ๊ย ก็คือพอทำเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะออกมาในรูปลักษณะแบบนี้พอแห้งแล้วทุกอย่าง
ใช่ครับเราก็จะใช้ตัวลูกตีนเป็ดกับลูกสนเนี่ย
ค่ะ
มา balance balance รูปทรงก่อนว่าให้น้ำหนักของ อ่าสีเนี่ย balance สีและ balance รูปทรงก่อนพอ balance สี
ค่ะ
balance รูปทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยไป จัดกิ่งไม้ดอกไม้เข้าไปอีกทีนึง
อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราติดลูกสนไว้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างแห้งหมดแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ประมาณแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะติดกิ่งไม้ครับแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือกิ่งไม้ที่เราจะใช้ตกแต่ง
อ่าเป็นกิ่งไม้ประดิษฐ์นะครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ตัด
ตัดตัดเท่าที่เราต้องการนะตัดประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เราต้องการขนาดนี้
อ่าเทคนิคการตัด
อึ๊บโอเค
ตัดเสร็จแล้วเราก็มาหาจังหวะว่าเราจะติดลงไปที่ไหนนะครับแล้วก็มาม้วนม้วนม้วน
ค่ะ ค่ะ
ม้วนนะฮะ
อืมมันสามารถม้วนได้ประดิษฐ์ได้
แล้วก็ยืด ครับผมยืด
ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะต่อแล้วก็มาดูต่อเข้าไปตรงนี้
อันนี้ก็คือใช้ใช้กะปืนกาว
ใช้ปืนกาวปืนกาวอัดเข้าไปเลยครับ
ต้องใส่เยอะไหมคะปืนกาวเนี่ย
อ่า เวลาเรายิงโทษนะครับ
ค่ะ
เวลาเรายิงเขาจะหยิบมานี้ ยิงเข้าไปข้างในนี้แล้วเราก็แปะเข้าไปแล้วก็รอพักหนึ่ง
ค่ะ
รอสักพักหนึ่งให้เขาติด ครับ อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วและส่วนอันที่เหลือเราก็ดู
ค่ะ
balance balance รูปทรง นะครับ เราก็อยากจะให้กิ่งไม้เนี่ยเข้ามาทางด้านหน้าเราก็มาดัดต่อ
อืม อันนี้คือเราติดกาวไว้กับตัว ไอ้มอสใช่ไหมคะ
ตัวมอส หรือติดกับกระถางก็ได้ให้ให้หล่นลงมาข้างล่างนิดนึงจะดูสวยกว่านะครับ ให้หล่นกระถางลงมา อันนี้เราก็ค่อยม้วนเข้าเข้าไปดัดได้เนี่ยยิงยิงเข้าไปเลยครับ
ยิงเข้าไปตรงนี้หนึ่งจุด
ครับแล้วก็ตรงนี้ นะครับ ยิงไว้ทั้งสองด้านแล้วค่อยกดไว้ก็ได้ครับ ยิงเยอะหน่อย โอเค ตัวนี้มันจะร้อน
อ่า
แป๊บนึง
นี่ก็จะได้อย่างนี้ค่ะ
อ่านี่ก็เริ่ม balance สีรูปทรงละ
ค่ะอ่าโอเคคราวนี้เราก็จะเริ่มจาก
การ หาจุดสนใจก็คือจุดจุดนำสายตาตอนนี้
ค่ะ ซึ่งตรงนี้น่าจะอยู่ตรงประมาณตรงไหนคะจุด
เรา อ่าเราจะใช้สีเขียวเป็นจุดจุดเด่น
ค่ะ
ถ้าเราจะใช้สีเขียวเป็นจุดเด่นให้เราปลูก ลงไป จุดแรกก่อนแล้วก็ดึง balance รูปทรง อ่าแต่นี้จุดนำสายตาของเราถ้าเรามองไปปั๊บตรงไหนน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วก็มองได้ชัดเจนที่สุด มันน่าจะเป็นตรงนี้เราก็ปลูกเข้าไปตรงนี้ก่อน เป็นกลุ่มนะฮะเวลาเราตั้งเราจะตั้งเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มไว้ก่อน
ค่ะ อันนี้ก็คือใช้กาวยิงเข้าไป
ใช่ครับใช้กาวยิงอันแรกก่อนวิธีการแบบนี้ครับ ให้เรายิงยิงที่ตรงนี้
อ๋อยิงที่ตัวดอก
แล้วเราก็หมุนหมุนไม่ให้มันเป็นนั่นแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
และอันนี้ก่อน แล้วคุณก็วางลงไป แล้วคุณก็ยิงอันนี้ วางเข้าไปข้างตรงบน
วางไว้ประมาณนี้
ใช่ครับ อ่ะ เวลาเราวางเราควรจะวางสามจุดนะครับ วางสามจุดก็คือ
ค่ะ
สลับคล้ายๆกับฟันปลาก็คือดึง balance ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่รูปทรงจะไม่เท่ากันก็คือจุดจุดนำสายตาจะเป็นจุดที่ใหญ่ แล้วก็จุดรองลงไปก็ให้เล็กลงนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็จุดจุดรองก็พอเราวางตรงนี้เสร็จแล้ว จุดรองอันนี้น่าจะมาอยู่แถวนี้
ค่ะ
นะอยู่แถวนี้หรืออยู่ตรงนี้
อยู่ด้านหลังนี้อ่ะ
อยู่ด้านหลังนี้เลยฮะตรงนี้เลย
งั้นโอเค
ตรงพอเราวางปุ๊บเนี่ย จุดประสงค์ของเราก็คือให้บังก้านหรือบังกาวที่เรายิงไว้
ค่ะ แล้วถ้าปืนกาวหมดนี่คือเราสามารถที่จะเติมกาวได้ใช่ไหม
เติมได้ครับ
อันนี้อาจจะหมดแล้ว
เติมเติม
ก็ได้ดูวิธีการเติมกาวไปในตัวนะคะ อ๋อมันจะมาเป็นแท่งแบบนี้
สอด ใช่ครับแล้วก็สอดเข้าไปแล้วเราก็ใช้ต่อ
สอดเข้าไป แล้วเราก็ใช้ต่อได้เลยโอเค
ครับ แล้วก็เราก็ใช้สีเดียวกันให้มันได้สามจุดสามจุดนี้เราก็ถ้าเรามองจากด้านหน้างานของเรามาทางด้านนี้ให้เรามาจับตรงกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวเราหมุนให้กล้องดูนิดนึงก่อนละกันนะคะ
ใช่ครับผม
ก็คือเราจะได้สามจุด อันนี้คือจุดที่เด่นที่สุด
ใช่ครับ
รองลงมาก็จะเป็นอีกสองจุด
ใช่ครับก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวลิซ่าติด
ติดเนี่ยติดตรงมุมนี้เลยครับ
ติดมุมนี้นะคะ นี่ ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าต่อไปเราก็เอาสีที่มันใกล้เคียงกับสีพื้นหรือสีสีหลักเอามาปลูกนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้กลุ่มสีของเรามันไม่โดดเกินไปก็คือคุมให้อยู่ก่อนนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เราก็เวลาเราปลูกเราจะปลูกติดก่อนนะครับติดขึ้นมาเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆ คือสร้างพุ่มให้เขาก่อน
อ่าโอเค
ประมาณนี้นะครับ
อ่า เดี๋ยวหันไปให้กล้องแล้วเดี๋ยวลิซ่าจะติดแบบนี้นะคะ อ่า มากัน ฮึบ แล้วก็อันสุดท้ายติดตรงนี้ ประมาณแบบนี้นะคะ
อ่าใช่ครับอ่าเวลาตัดเนี่ยให้เราตัดออกเป็นสามส่วนนะครับอันแรกให้ตัดก้านแรกเลยประมาณหนึ่งนะครับส่วนอันที่สองตัดขึ้นมาประมาณสองข้อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือการสร้างพุ่มเราก็เอาไปสร้างตรงอื่นพอเราสร้างตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ย้ายกลับมาสร้างตรงตรงนี้บ้าง
ตรงนี้บ้าง
ครับผม
โอเคค่ะ
สร้างเข้าไปตรงนั้นบ้างเอาเวลาติดจะให้ติดอันสั้นลงไปก่อนหรืออันโตก่อนก็ไม่เป็นไร
ต่อไปตรงไหนดีคะ
แล้วก็ดูด้านหน้าเมื่อเราปลูกตรงนี้ตรงนี้น้ำหนักยังไม่พอให้เราเติมเข้าไปตรงนี้อีกครับ
อืม
เติมเข้าไปแต่นี่ก็เวลาเราเติมเราปลูกขึ้นมาบนนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ปลูกขึ้นมาบนนี้แล้วก็สร้างกลุ่มของเขาขึ้นมาตรงนี้ครับผม
ไอ้จอไม้มันต้นอะไรอะตัดกัน
โอเคครับเวลาเราปลูกเราก็จะปลูกเป็นกอกอเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้กลุ่มอย่างนี้แล้วเราก็ดูว่างานของเราเนี่ยมันมีกลุ่มกลุ่มแล้วเนี่ยด้านหน้ามันยังขาดเราก็มาปลูกตรงนี้เพิ่ม
อืม
มาปลูกตรงนี้เพิ่มปลูกเข้ากับขอบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถาดตรงเนี้ยเราก็จะมาเทหินลงไป
ค่ะ
นะครับจำลองเหมือนเป็นน้ำเหมือนเป็นพื้นทรายอะไรอย่างนี้ครับตรงนี้ได้
อันนี้ก็ติดอีกหนึ่ง
ครับผมออกมาด้านนอกก็ได้ฮะมาที่ขอบขอบถาดเลยฮะ ธรรมชาติของต้นไม้มันจะตั้งตั้งตรงนะครับ
อ๋อใช่เพราะธรรมชาติต้นไม้มันต้องตั้งขึ้น
<laughs>
นี่ เรายังต้องใส่เพิ่มอีกไหมคะ
อ่าเราก็ต้องใส่เพิ่มเป็นจุดๆไปเพื่อให้อ่ารูปทรง
ค่ะ
balance ทางด้านนี้มีแล้วแต่แต่ทางด้านนี้ยังไม่มีให้เราก็มาปลูกเพิ่มนะฮะปลูกลงไปตรงนี้ตรงนี้กลุ่มหนึ่งแล้วก็ตรงนี้กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ตัดให้ลิซ่าเดี๋ยวลิซ่าติดให้นะคะ